ครับสวัสดีครับพวกผมนะจะเกมมายคราฟครับกับ Minecraft Survival ครับเอาชีวิตรอดนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเหมือนเดิมนะครับ
นะ
เหมือนเดิม
เย่
ก็มาต่อกันเลย
วันนี้เราจะต่อทาง
อยู่ครับใช่แล้ว โอเคเอาเดี๋ยวนี่ก่อน
ต่อทางไปไหน
ไปยมโลกครับคุณเล่นไม่ใช่เดี๋ยวจะต่อทางไปหมู่บ้าน NPC ครับ
เราสามารถไปนรกแล้วนะครับ
ใช่ใช่แล้ว
ใช่
รู้สึกว่าคราวที่แล้วฟิลมันจะได้แบบของดีมากอ่ะ เฮ้ยสร้าง
ดีโคตร
มี gravel ปะเดี๋ยว
ไม่มี
ผมทำไฟแช็กแป๊บ นี่ไงเดี๋ยวขุดนี่ไม่ใช่ gravel เนี่ยนี่ gravel ครับโอเค เฮ้ยเดี๋ยวทำไฟแช็กให้ฟิลดีกว่าเฮ้ยฟิลต่อประตูไปเลยก็ได้มั้ง ต่อไปเลยก็ได้เดี๋ยวเราทำไว้ก่อน
อืม เนี่ยเดี๋ยวมันไปในนรกจะเร็ว
เฮ้ยได้เลยหูอันแรกก็ได้เลยโอ้โห เจ๋ง อันแรกก็ได้
โคตรดวงดี
flint เลยโอ้โห ยอดมี iron ป่ะอันหนึ่งมีป่ะ
ถ้าเดินทางในนรกจะเร็วกว่า8 เท่าเลยนะ
เออลองดิ
จริงเนี่ย จริงเนี่ย
ลองดิ
แต่กะไม่ถูกนะ
แต่ไม่ได้นับมาเมื่อกี้
เออใช่ เซ็งเลย เฮ้ยมี iron ให้ผมป่ะฟิล
ไม่มี
หมดแล้วเหรอ ในเตาปะวะเดี๋ยวดูก่อน
เหลือสองอันเนี่ย
สองอันมาอันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่ง ทำเป็นไฟแช็กให้ก่อน โยนไว้เลยก็ได้ นี่ครับไฟแช็กทำเป็นไฟแช็กก่อนครับก็วิธีการทำก็ตาม step ครับอย่างนี้ไอ้ฟิลต่อไปเลยมั้ง
ตัดไม้อะ
ต่อเลยไหม
ต้องเยอะนะ
เยอะเหรอ
ต้องข้ามน้ำอะข้ามน้
ข้ามน้ำใช่ไหมได้เลย
ไม่พอก็เอาดินไปแทนแล้วกัน
ง่ายๆครับก็คือเราพวกเราโคตรขี้เกียจเลยก็เลยตัดไม้เลยง่ายดีครับ <laughs> เอ้ยต่อเป็น wooden plank เลยนะ โอเคได้แล้ว เฮ้ยนี่บ้านเราก็มีบล็อกเพียบไม่ใช่เหรอ ต่อไปเลย โอ้โห
เอาไปเล่นไม่ต้องสนแล้วความสวยเดี๋ยวค่อยทีหลัง
ฟิลมานี่เดี๋ยวฟิลตามมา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 เห็นปะมุมขวามานี่หลังหันหลัง
ำไหน
เห็นปะเห็นปะตรงนู้นน่ะตัวนึงอะ แล้วเห็นนะเห็นนะ
อ๋อ
เนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็น หน้าหล่อเหลา
อ๋อ <laughs> ชอบมาเกิดโคตรบ่อยเลย creeper
เขา หน้าหล่อมากเลยเอ้ยอย่า
เอ้ยบ้านบ้านบ้าน
เดี๋ยวเอ้ยหลบหลบเฮ้ยเฮ้ยใคร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดึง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 
เฮ้ย
ดึงทำไมวะเดี๋ยว
ดึงดึง โอ้ยจะตายฟิวดึง
เฮ้ยใครมันดึงอะ
โอ้
เอาเป็นรู
แต่มันต้องเข้าไปจ่อ
เกือบเกือบ
โบเลย
เดี๋ยวรอ
อุดแค่หน้าดินพอมั้ง นี่ไงบล็อกเรามีเยอะเนี่ย อู้ ปะพร้อมยังต่อไปเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมปลูกแครอทแป๊บ
อุดก่อนอุดก่อน
เดี๋ยวปลูกแครอทแป๊บโอ้โหจะมืดแล้วนี่ไงฟิว
มีดินไหมดิน
เต็มเลยเนี่ยเอาไป ฟิวหน้าบ้านเดี๋ยวผมโยนบล็อกให้เลยนะ
โอ้โห
ชิบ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 โอเคหมดแล้ว ปลูกแครอทยังเดี๋ยวเราค่อยไปล่อลวงหมู
กำลังครับ
เก็บข้าวเลยเก็บข้าวก่อน ชิบ ไม่มีซีดเหรออ๋อมีอยู่ครับโอเคปลูกข้าว แล้วก็ตรงนี้เพียบเลย จึ๊บ นี่ครับแล้วก็ตรงนี้
ได้
ฮะเป็นอย่าง เกิดอะไรขึ้นเหรออุ้ย ตกใจหมด เดี๋ยวไปช่วยฟิวอุดก่อนไว้ปะ แล้วก็จะต่อตอนกลางคืนเลยไหมหรือว่าเราจะนอนก่อนครับทุกคนเอาไงเอ่ย
นอนก่อนดีกว่าไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นมาเดี๋ยวให้ฟิวเขาไอ้นี่เรียกว่าอะไร
นอนก่อนนอนก่อน
สร้างประตูเป็นนรกนะครับโอเคนอนก่อนก็ได้
มา
ประตูไปที่ไหนก็ได้
เย
โทรที่ไหนก็ได้
่ไปที่ไหนก็ได้ไปโผล่บับนี่ตายเลยโอเคนอนแล้ว เดี๋ยวนี่ไงบล็อกในเตาก็มี
เดี๋ยวขอครับทอดเพิ่มก่อน
ทอดเหรอ
รู้สึกสบายมากไม่ต้องไปลงเหมืองหา
ปานนั้นแหละแต่เราไม่ได้ลงเหมืองนานหลาย part แล้วนี่หว่าเอาไง
แต่มันไม่พอนะราง
ใช่ต้องใช้แบบ iron เพียบเลยครับ
อ๋อเหล็ก
โอเคนอนก่อนก็ได้มั้งฟิล เดี๋ยวปัก torch เพิ่มที่บ้านก่อนได้ไหมปักนี่เหรอโอเคสว่างสวย โอเคครับนอนก่อนจึ๊บ
นอนนอน
นอนแล้วตื่นมาในวันสดใสเจออะไรไหมไม่เจอ <laughs> ป่ะโอเคครับเดี๋ยวคือสร้างประตูไปเลยประตูไปที่ไหนก็ได้เลยก็ได้ตรงไหนดีวะ
ฮะ
นี่เลยนี่เลยสร้างหรือว่าสร้างในบ้านดี เฮ้ยไม่เอาดิ
ข้างนอกบ้านไม่พอบ้านไม่พอ
นี่แหละ ตั้งข้างนอกสิ
เดี๋ยวเราต้องทำที่ปั๊มไง ที่ปั๊มทองอ่ะ you know รู้จักไหม
เป็นยังไง
อ๋อ
มันจะเอาไอ้นี่
ความ
ไอ
เว้ย pig ซอมบี้เออใช่ซอมบี้
ซอมบี้พิกแมน
pigman เว้ยออกมา
อ๋อ
แล้วเราก็จะจัดการมัน ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวลองทำโล่ใส่ดูไหนเหล็ก
เออใช่โอ้ผมทำโล่อะมีเหล็กสักก้อนปะ
ขอสักอัน มีไหมมีไหมมีไหม
มีบ่ไม่มีอ่ะเดี๋ยวค่อยไป craft ทีหลังก็ได้โอ้ ต่อเลย จิ๊บจิ๊บครับวางอย่างนี้ครับก็ไปดูในช่องฟิวนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าทำยังไงโอเคจัดการ
เหลือสองอัน
เอื้อเดี๋ยวลองสำรวจลองสำรวจลองสำรวจ
มาแล้ว สำรวจเหรอเอาเหรอเอาจริงเหรอไปเลยก็ได้
นะ สักนิด
let's go ไปแล้ว
ดูจุดเกิดก่อนมันเป็นยังไง
เอาทำไมผ
เฮ้ย
ม
เอา
ไปไม่ได้อะ
โอ้ โอ้โอ้มืดมืดมืด
เฮ้ย
ทำไมไปไม่
มาแล้ว
ไปไม่ได้
ได้อะ
ไปไม่ได้ครับ
ได้ดิเนี่ยมาแล้วเนี่ย
ไม่ได้ <laughs> ผมไปไม่ได้จริง
อ้าว
เอามาแล้ว
ไม่ได้แล้วต้องไปทีละคนนะ
อ๋อ โอ้ยเดี๋ยว
งอกโกสโตน
เอาไว้
ตกใจหมดอยู่ดีๆแหลกเลย
โอ้ซอมบี้พิกแมน
โอ้
ไหนโอ้
โห
เรายังไม่พร้อมจะสู้กับมัน
ไม่พร้อมอ่ะเอ้ยกลับคนดีกว่าอย่าเพิ่งเลยใจเย็นๆ
ต้องเดินไปทางนู้นอ่ะไปทางนู้นไปทางนู้น
ไหนทางไหน
เอ๊ะแต่ยังไงไออันนี้ก็ไม่พอ
ใช่เหรอ
เออไม่พออยู่ดีอ่ะ
ต้องต้องการอีกอ่ะ ต้องใช้อีกอันหนึ่งเพื่อสร้างอีกประตูหนึ่ง
แต่เราก็กำหนดจุดไม่ได้อยู่ดีอ่ะไม่ดี
แต่ให้ใกล้ๆได้นะ
เดี๋ยวหรือว่าจะไปนับบล็อกเลยก็ได้มั้ง เอาไง
มันก็สร้างไม่ได้อยู่ดี
ไกลนะ
เอ้าทำไมของผมหายอ้อมาแล้ว
ต่อทาง
โอ เคนั้นต่อแบบใส่สามัญเลยครับโอเคต่อแบบตุ๊กโต้งเลยเว้ย มามีบล็อกพร้อมบ่บล็อกก็มีครับโอเคอาหารเก็บก่อน เดี๋ยวนี่ไงครับบล็อกพวกนี้เดี๋ยวเราไปต่อทาง
น่าจะได้มั้ง
เอาไง
จะต่อเป็นยังไงอ่ะ
ช่วยกันต่อไป ไม้อะพอแน่
ต่อไปยังไงดี
ต่อไงดีวะเดี๋ยวได้สำรวจทางก่อน
เนี่ยเอาไป
เราจะเอาสูงแค่ไหนอ่ะ
ต่อไปเลยเอาแบบขึ้นไป
มา
เริ่มจากบ้านไหมหรือว่าจะ
มาเดี๋ยวนะ
ให้เริ่มตรงนี้เริ่มตรงนี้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 เ
เริ่มจากตรงน้ำ ตรงไหน
เดี๋ยวนำทางมา
พราะมันอยู่ฝั่งนู้นไง
ทำไมขึ้นเรือไม่ได้
โอเคเดี๋ยวทุบก่อนฟิวกำหนดจุดดิ นี่เลยก็กันตรงนี้แหละ อ๋อตรงนี้ก็ได้โอเค ไว้สูงๆหน่อยนะหรือว่าแค่นี้พอแค่นี้พอก็ได้มั้ง
สูงสูงอ่ะ
นี่แหละมั้งพอแล้ว
อ่ะแค่นี้แหละ
นี่แหละ โอเคได้ เดี๋ยวรถไฟ ตรงนี้จึ๊บจึ๊บคือต่อก็ได้ต่อไปเรื่อยๆนี่ทำไมมันเลี้ยวบ่อย <laughs> ไปตรงๆก็ได้ตรงเลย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 ตรงนั้นแหละตรง โอเคเดี๋ยวรางรถไฟมีปะ
มาเดี๋ยวผมนำทางให้มา
แฮ
ไง
งอโอ้โห นี่ผมอยู่ข้างล่างตะวันดีกว่า
ไปต่อไปฟิว
เฮ้ยตะวันเฮ้ยเราระหว่างนี้เราไอ้นี่ดิไปขุดหาแร่ไงบ้าให้ฟิวต่อไป
อ๋อไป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  ปึ๊บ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 
เดี๋ยวสิให้ฟิวต่อคนเดียวได้ปะวะถ้าล่วงลงมาใครจะทำไง
วางให้หน่อยเดี๋ยวขุดเอง
โอเค
เอาไม้ไปเอาไม้
เดี๋ยว
เอาบล็อกไปไอ้เอาไม้ไปไหม
ไปไม้
ขอขุดเหมืองได้ไหมเนี่ย
ไม่เอาเดี๋ยวขุด
เราอยากขุดอะ
จะได้ครับเลยไงแล้วจะได้ต่อรางตามไป
ครับเลยใช่ไหม โอเคโอ้ตะวันไปต่อจากนู่นมาได้ปะ
อ๋อ โอ้โห
จริง
ไกลนะ
จริง
เดี๋ยวมันจะจบเป็นยังไงวะเนี่ยเดี๋ยว
เออว่าตะวันเดี๋ยวนำทางไปนะ
เหมืองอยู่ไหนอะ
หมวงอยู่ข้างล่างไงตรงไหนก็ได้
ใต้บ้านอ่ะ หน้าบ้านอ่ะ
ใช่หน้าบ้านอะเต็มเลยนะ
ด้านใต้ตรงต่อบันไดอ่ะ
อันนี้ speed shift เลยก็ได้มั้ง
เอ้ยต่อ ทาง
speed เลยเหรอ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เดี๋ยวเรา speed ไปก็ได้ปะไม่เป็นไรเอ้ยไม่ speed ก็ได้ใกล้ๆเองนะไม่เป็นไรก็ได้นะหว่า
ท็อต
เดี๋ยวต่อมาแป๊บนึง มันจะตรงกันไหมเนี่ย
เที่ยว มันไม่ตรงเอ้ยต่อมายังไงก็ได้มันเจอกันกลางทะเลไง
จะทำอะไร
นี่ไงที่สะพาน
เจอกันกลางทะเลไงโห
รถไฟ
เดี๋ยวไปทางไหนวะ มันต้องอ้อมแบบเขาสองลูกด้วยเฮ้ยอยู่ไหนแล้วอะตะวัน อยู่ NPC ยังอะ โอเคเดี๋ยวผมต่อก่อนครับ ไม่รู้ว่าผมหลุดหรือเปล่าโอ๊ยล่วง
บล็อกสีไม่เหมือนกันช่างมันเนาะ
อุ้ยล่วงเฉยเลย
อืมเอา
ไม่เป็นไรก็ได้
มันสูงอะไรนะไม่ได้ดูมาชิบหาย
เอา สักเดี๋ยวนับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 9บล็อก
ไม่ทันละ ก่อไม่เท่ากันอ่ะ เดี๋ยวค่อยไป
เออบอกก่อนไม่เท่ากันนะเฮ้ยไม่เป็นไรก็ได้เดี๋ยวตะวันต่อไม้ถึงน้ำปะล่ะ
โอเค
ให้ถึงเขตทะเลก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยผมต่อลงไปก็ได้ เดี๋ยวฟิวระหว่างนั้นก็ให้ขุดเขาขุด iron ไปโอเค เดี๋ยวต่อไปก่อนครับตรงนี้
ไม่เจออะไรเลยเจอเล็กหน่อยนี่
หา เอาเพชรอะเพชรสักสามก้อนพอแล้วเนี่ย
เอาไปทำอะไร
ผมไปทำที่ขุดแบบขั้นเทพ เฮ้ยฟิวเหลือปะ ไม่มีเพชรก็ทำโต๊ะ enchant ไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวทำยังไงวะลืม
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องใช้เพชรอะใช้ทองได้ไหม
ไม่ได้
โอเคต่อก่อนครับ จิ๊บ ชิบ เราต้องแบบเอา NPC ครับกลับบ้านมามันจะแลกของง่ายอะโอเคแล้วส่วนผมก็อัดไว้แล้วนะครับก็คอมเมนต์อะไรมาก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูทีหลัง โอเคใช่บ่ตะวันอยู่ไหนวะ
ใช่ใช่ฟังไป
น่าจะ
คอมเมนต์นะครับทีหลัง <laughs> แล้ว
ได้เหล็กมาสี่ก้อนเลย
เราดองไว้อะดองแบบ
นานมาก
ฟูเฮ้ยตะวัน โคตรไกลเลยว่ะฟิวมาช่วยต่อได้ปะอู้ไกลโคตร
โอ้โห บอกมันจะพอไหมเนี่ยต่อได้แค่นิดเดียวก็หมดแล้วเนี่ย
พอปะพอปะไม่พอมาเอานะกลางทะเลอ่ะเดี๋ยวโยนลงไปข้างล่างให้
หนึ่งแพ็ค
โอเคส่วนอย่างเงี้ยเราก็ต้องกดชิปนะเว้ย กดชิปนะครับไม่งั้นมันจะร่วงแบบเมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้ผมกดพลาดเลยจบเลยครับเดี๋ยว
หมดแล้วเนี่ย
มาหมดแล้วเหรอ
เหมืองไม่มีอะไรเลยอะ
โคตรไก่มา
มัน ไปตรงทะเลทรายมันจะมีเหมืองอยู่อ่ะ เหมืองที่ยังไม่ได้สำรวจเลยนะ เช็คต่อทางนี้บ้างดีกว่า ชิบ ตึ๊บ โอเคครับตรงนี้โหอีกไกลมากเลยอ่ะ
เออนี่ไง
ฮะ
อ่ะเรา
ต่อไกลโอ้
ข้างๆบ้านเนี่ย
ข้างบ้านมีอ่ะ เฮ้ยฟิวอยู่บ้านฟิวก็ผสมพันธุ์สัตว์ด้วยนะ
มีอยู่
มันน่าจะผสมได้แล้วแหละ แล้วก็จะเอาเนื้อมันครับมาทำอาหารกินโหอร่อย
โอ้มีแค่นิดเดียวเอง
เด็กอ่ะ เฮ้ยเหลืออันนึง
ทางมาเฮ้ยเจอกันแล้ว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 
ไหนวะไหนวะไหนวะไหนอยู่ตรงไหนวะ
ผมเจอ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วฝั่งโคตรไกลเลยโอ้มาแล้วเว้ยถึงแล้ว
ทางขวา โอ้โห แล้วสีแบบเดี๋ยวค่อยทำทีหลังแล้วกันทำไว้ก่อน
ไม่ต้องอะไรก็ได้มั้งโอ้เจอแล้วไม่พอกันด้วยเดี๋ยวผมค่อยต่อขึ้นไป
เออ
แต่ถ้าเอาขึ้นไปเราต้องใช้แบบรางรถไฟที่เป็นแบบรีเลสโตนนี่หว่าฮะ
ต้องต่อเพิ่มอีกนะเนี่ยไว้วาง redstone
ไม่งั้น มันจะขึ้นไม่ได้ใช่แล้ว โอเค ฟิลมาแล้วเว้ยเห็นว่าหักมุมอยู่ตรงนิดนึงนะฟิลต่อให้ด้วยนะผมลืมวางว่ะ ต่ออันนึงนะฟิล
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มี
มี iron ให้ผมอันนึงปะ ลืมไปว่าเราอยาก craft โล่มากเลยครับเดี๋ยวไว้กันพวก skele มันจะเด้งเข้าตัวเว้ย
อ่า
ใช่แล้วไอ้ธนูมันจะเด้ง
โอเค
โอเคก็ต้องวางจิ๊บจิ๊บจิ๊บ
ดูเส้นทาง
ไหนเอ่ยโอ้โหไม้แดง
โคตรเท่
ไม้ส้มแป๊ดเลยโอ้โหหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว หมดแล้ว เอาดินแล้วกันเอาวางมันก่อนแล้วกัน
ดินได้ไม่เป็นไร
อ่า โหตะวันอยู่นู่น
จังหวะนี้สดอะไรแล้ว
หรือว่าทางตรงนี้จะเดินไปแล้วพอถึงเกาะปุ๊บค่อยต่อราง
ไหนวะ
เดี๋ยวค่อยทำทางใหม่อีกทีก็ได้อะตอนมีราง
ใช่
ตอนนี้เอาแค่นี้ไปก่อนเถอะ
เอาแบบชาวบ้านชาวบ้าน
อันนี้ทำที่กั้นด้วยสิ
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเรามีเยอะๆแล้วก็ไอ้นี่ไงอะไรวะ ใช้หินนี่ก่อน ที่กั้นเหรอโอเคทำได้ ต้องมีที่กั้นได้เหรอวะ <laughs> NPC เขาต้องเอารีบเอามาบ้านเดี๋ยวแลก
อ่า
หมดแล้วโอเคหมดแล้ว
โมเล่ หมดแล้วเหรอ ใครก็ได้
ดูทาง
เฮ้ยเดี๋ยว มันคืออะไรอ๋อตรงนี้ทำที่กั้นให้ผมด้วยนะ
หมดหมด ขอไม้หน่อยขอไม้หน่อยสักกองหนึ่ง
ไม้เหรอ เหมือนจะหมดแล้วได้แค่นี้แหละเพราะว่าโอ้ใช้เยอะมากเลยนะ
นิดเดียวเองอะ มีดินไหมดิน
มีอยู่วิ่งมาเอาได้ปะล่ะ
โอ้โหกว่าจะขึ้นก่อน
โอ้ไกลโคตรไกล
โอ้โห
เฮ้ยต่อข้างๆก็ได้ไงเดี๋ยวต่อลงข้างล่างไม่ได้นี่หว่า งั้นเดี๋ยวต่อเองก็ได้ไม่เป็นไรใกล้ๆจะถึงละ โอเควางก่อนครับจิ๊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 บ
วิ่งมาเอาเรือ
น่าจะใกล้ถึงแล้ว
เออตกเออ
เออนั่นไงมีเรือปะ
มี
กลับไปเอาเรือกลับมาบ้านเลย โอเคฟิลวางตรงนู้นตรงไหนจะถึงแล้วหวะตรงนี้ครับโอเค
โอ้โห เส้นทางแบบอื้อหือโคตรตรงยาว
ไกลมากเลยนะแต่ก็ไม่ไกลมากเท่าไหร่นะผมว่า พอใช้ได้อยู่
ไม่
ถึงยังวะ ตรงนี้แหละเอาแล้ว ตรงไหม ตรงไหม น่าจะตรงโอเคช่างมัน ชิบชิบต้องรีบวางแล้วครับ จิบจิบ ตรงนี้ผมต้องเร่งมือแล้ววะ <laughs> ว่าเดี๋ยวมันจะแบบคลิปจะนานเกินไปนะครับโอเคเดี๋ยวต้องรีบแล้ว
ครับ
น่าอยู่ไหนกันอะทุกคนอะไม้หมดเกลี้ยงเหรอ
ไม้หมดเกลี้ยง เชียววันกำลังไปตัดไม้เพิ่ม
นี่ครบแล้วครบแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วเดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็กลับไปนอนครับแล้วก็ไปต้องไปหาแร่อีกแล้วอ่ะ ไม่งั้นนี่แบบ
งาน
ไม่พอแน่นอนครับ โอเคต่อแล้ว let's go ตึ๊บชิส ถึงแล้วเนี่ยเดี๋ยว
ไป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 
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
กำลังทำที่กันตก
เรียบร้อย ถึงแล้วมาครับ
ทำทางไว้ก่อนแล้วกัน
ทางรถไฟสายมรณะ
ตามจริงขับเรือมาก็เร็วกว่าเนี่ย
ไหนดิตะวันตะวันลองมาดิลองมานะเดี๋ยวจะลงไปแล้วปั๊บตะวัน
เลยไงขับเลย
ลองแบบมาไวๆดิเสร็จแล้วจะลงไปแล้วคลิกขวาเลยนะโอเคนะลองมาดิ
เฮ้ยมืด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 
แล้วพอมืดเลยซอมบี้พวกอะไรพวกนั้นมันจะเกิดนะเนี่ยไม่ปักตอนเอาไว้
1 2 3 ไปแล้ว คลิกแล้วไม่ทัน
โอ้โหโดดลอยงี้
โอ้ let's go
ไป พอดีฟิล
แล้วบัดดี้ฟิลว่าไงอยู่คนเดียวนะ <laughs> บ๊ายบายฟิลไว้เจอกันไว้
ฮะอะไรอ่ะ
ไปแล้วกลับแล้ว
เจอกัน
เอาโหเรือ
เห็นไหม
มาแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊าย
เห็นแต่เรือไม่เห็นคนนะ
เอาไม่เห็นคนด้วย
บายอ๋อเมื่อกี้ใช่เหมือนกันเห็นตะวันล่องหนไปแล้วอ่ะ
อ๋อ เรือผีสิง
ไอ้คือแบบทางเลี้ยวมันต้องแบบทำที่กั้นใช่ไหมมันจะล่วงปะใช่โอเค
ใช่ใช่
ถึงแล้วไหนลองชนแรงๆดิมันจะพังไหม
จอดดีๆนะจอดดีๆนะไม่เป็นไรจอด
ต้องลองเอ้ยไม่พังโอ้โห
ไม่พังหรอกโอ้โหแจม
ของดีเอาหายอ๋อนี่
โอเคครับมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว กลัวพิกซอมบี้ออกมาว่ะ เฮ้ยเราจะทำที่ปั๊มเลยปะ
ออกมาก็ฆ่า
จะทำเลยไหม
ทำยังไง
เอาน้ำมาต่อตรงเนี้ย มันจะมาพอมันแล้วก็ให้มันไหลมาตรงน้ำ
โอ้โหตะวันโคตรโคตรเคี้ยว
ใช่ปะ
<laughs>
<laughs> ฟิวก็ต้องต่อเยอะขึ้นน่ะ
มันเดี๋ยวทำมาก่อน ทำเป็นเส้นทางแล้วก่อนเดี๋ยวค่อยแก้ทีหลัง
โอเคเฮ้ยตะวันเชือดเลยไหมเชือดเลยเชือดเลย เชือดเลยเว้ย
เชื่อเลย สงสารแกโอ้โห
เชือด เฮ้ยแต่วัวน้อยอ่ะโอเค
เฮ้ยทำที่ย้อมสีดีกว่า
มีเหรอวะเฮ้ยผมมีแคคตัสอยู่ครับ
ย้อมสี
แคคตัสต้องทำที่ย้อมสีไงวะ
มันทำยังไงนะ
เอาไปคราฟไง
ทำ คราฟเหรอ
ทำยังไงอะเอาขนแกะขาวเหรอ
คราฟไงวะลืม อ๋อโอ้เรารู้แล้วรู้แล้วแล้วเราจะย้อมสีแกะไงอะ
ก็คลิกขวาเลย
ย้อมยังไงนะ
ขี้ขวาเลยฮะจริงอ่ะ แคคตัสขี้ขวาเนี่ยนะเฮ้ยมันต้องทำเป็นสีย้อมก่อนใช่ไหม
เนี่ยไอ้หนวด ปลาหมึกอ่ะ
ไม่ใช่ต้องเสียวมัน
ต้องทำเป็นสีย้อมก่อนโอ้ลืม
เฮ้ยไอ้หนวดปลาหมึกทำอะไรเลยเค
เดี๋ยววะ
ตายเลย
<laughs> ดอกไม้อะแล้วมันทำสีย้อมยังไงผมก็ลืมเหมือนกัน
ต้องเอาไปคราฟแท็กตัสไปคราฟ
คราฟยังไงนะ
ครับยังไงวะ
ก็เอาวางไว้เลยอ่ะแล้วมันก็เป็นให้
อ๋อไม่เห็นเป็นเลย
อ๋อ ไม่เห็นเป็นนะ
ฮะ
วางไงวะ
ไม่เป็น
อ๋อเอาไปเผาลืมเอาไปเผา
เดี๋ยวดูวิกิแป๊บ
เออเอาไปเผาอ๋ออย่างนี้นี่เอง
อ๋อ ก็ลืมได้ไงวะ
อย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้วแคคตัสไปเผาครับส่วน บนมิวก็เป็นสีขาวไงแต่มันก็สีขาวอยู่แล้วนี่วะ
เดี๋ยวตัดต้นไม้สีเหลืองนี่ไงดอกไม้
ใช่ดอกไม้ต้องไปเผาหรือไงเหมือนกันเหรอ
เผาใช่ไหม
ครับดอกไม้ครับ
อ๋อครับไหนลองดิ
อ๋อใช
นี่ไงได้แล้ว
่วางไว้อันหนึ่งได้แล้วสีเหลือง
ไอ้ยา
สีเหลืองมาแล้วน้องแกะ
บริแกสีเหลือง
ดูดิ
เอื้อ
ดูดิยอมจิ๊บ
น่า
หล่อ หล่อมีสีแดงด้วยเอ๊ะหาสีแดงดิ
แมงมุมน่ะแมงมุมน่ะเห็นไหมน่ะ
เอ้ยแมงมุมแมงมุมไปก่อน
<laughs> โอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยฟิวขอ iron อันนึงดิ มีบ่
มีอยู่อันเดียวพอดี
มีไหม เออ โดคือร้อยโด
มีสีเทาแล้วขอ iron อันนึงไปทำไอ้ดิ
โด
ทำ
<laughs> อยู่กับ
โดโด
โล
ตะวันนะ
โด
ใครทำแล้ววะ
โด
<laughs> เฮ้ยผมมีสีเทาแล้วนะ ไป
เดี๋ยวค่อยแบ่งกันใช้
let's go มาแล้ว
ลองดูก่อน
ฟิวลงเหมืองไม่ได้เลยเลยเหรอมันไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมลงบ้างดีกว่า
ไหนมันเป็นยังไง
ได้เหล็กมาสี่อัน
ฮะ
มันกันยังไงอะฟิล
ต้อง คลิกขวา
ขวา
ใส่ไว้ในที่แบบรูปปีกอะนี่ไงแม่งมีกันทุกคนแล้ว
<laughs> โคตรเท่
ทุบแม่งเลย
เฮ้ยไม่เข้าด้วยเฮ้ย
เฮ้ยเข้าปะเข้าปะเข้าปะดูดิ
ไม่เข้า
เออ
ไม่เข้า
เออเออ
มีครูดาวโล่ด้วยนะ
เออ
นี่แครอทเหรอ่ะ
ใช่ได้มาแล้ว
เฮ้ย
อ่ะพี่ละค่ะพี่ชายลองอ่ะลอง
เอาได้หนึ่งอัน
เดี๋ยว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 ก็ จัดการมันเรียบร้อย
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวลองของลองของ
อะไร วะง้อลองดิลองดิวันนี้ตะวันแทงดิตะวันแทงแทง ขี้ขวาไปเลย
ใส่แบบ
เอาเฮ้ยเหยียบ
ลองแทงลองแทงลองแทงไว้เดี๋ยวอยู่ข้างหลังแทงดิเออ เอาเลยเลยเลย
เออลองยิงมายิงมา
แทงดิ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 ตีเลย
นี่
เออตะวันแทงหน่อยดิโอ้โหพี่ตาแทง
เท่ เอาไปตีพี่
โง่แจ่ม
อ่ะลองของใช้ลอง
ลองของนี่ลองของลองของก่อนโอเค
ใช้
โอ้ยใช้อย่างนี้นะโอเคแล้วคลิกขวาโง่
อ๋อ
ลองตีดิลองตีดิ
ไปลองซอมบี้ลองซอมบี้ลองซอมบี้
โอเค เออ
เดี๋ยว
มันยังไม่
ซอมบี้
เรา
โต
ในมาผิดคนเออนี่ไง
ลองหลบหญ้าก่อนลองหลบหญ้า
เออ เออดูดิ
ในคลิปเรื่องมันรู้สึกต้นมันโตเร็วกว่าปกตินะนั่นเนี่ยโตอย่างช้าเนี่ย
ฮะ
อ๋อ
อ่ะตะวันเอาขึ้นไปโอเค นี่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 
เอ้ยลองไอ้นี่ก่อนลองหลบในหญ้าหาซอมบี้สักตัว
เออใช่เขามีคนบอกว่าหลบในหญ้าครับ2บล็อกครับก็สามารถหลบได้จริงไหม
บอกตอนไหนอะ
นี่ไง นี่ไง2หญ้า2บล็อก2 บล็อกลองดู
ไม่รู้
ลองแล้วเว้ย
เฮ้ยสวัสดี
นี่วิธีหลบซอมบี้หลบในนี้
หลบไงเนี่ยผมหลบเงี้ยเฮ้ยตะวันมีคนล่อ
เนี่ยหลบในเนี่ยหลบในเนี่ย
ฮะ มันหลบได้แค่ซอมบี้หรือว่าหลบได้ทุกมอนวะ
หลบในเนี่ย
เดี๋ยวผมลองมาก่อน
สเกลก็หลบได้
ไหนไหนไหนให้มาดูดิมาดูดิมาดิดิเดี๋ยวผมลองหลบก่อน อุ้ยมันหลบได้ไหน
อ๋อ เฮ้ยเขียวเขียวเขียว
เฮ้ยโอ้โห
หลบไงวะ เอาแล้วนกเขียวมาอุ้ยตัวมาแล้วตะวันเอ๋ย
โอ้สเกลฉลาดขึ้นว่ะ
ใช่แล้ว
โอ้ตกใจหมด
มาแล้ว
เออ
let's go ต่อเราขึ้นเลยครับโอเค ส่วน part นี้ครับเรา
สเกลเดินถอยเฉยเลยอะ
ไหนวะไหนเกียว
แต่สเกลมันยืนเท่ขึ้นน่ะ
ใช่อ่ะแบบยืน
เดินหนีด้วยถ้าเข้าใกล้
ใครมีโล่ใครมีโล่จัดการใครมีโล่แทงดิแทงดิ
โอ้โหสองตัว เอ้าแตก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 
แตกโล่แตกหรือว่าที่ขุดอ่ะ
ไอ้ที่ขุด
อุ้ย creeper
เออ
ไม่ใช่ที่ขุดดิขวาน
เอา pickaxe ตีกัน
เดี๋ยวไป เออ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 เฮ้ยไม่มันไม่แรงเลยเอ้า
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ย
ลืมใช้มือแล้ว
เอาเลือด
ขวานพัง จบ
เลือด
ลูกไหลลง
ยังครับโอเค
ข้างบ้านไหลหลุมแล้ว
ได้ลง
<laughs> รูนู่นซ้ายทีขวาทีครับ โอเคครับส่วน
มันตีไม่เข้าอ่ะตอนมันกระพริบ
โอ้โหแล้วโอ้โห
ซอมบี้ไม่ใช่ซอมบี้ เดี๋ยว
โอ้โห
โอ้โห
ไปหมดแล้วบ้าน ลาก่อนบ้าน
แล้วก็
แล้วทำไมมันเยอะจังเดี๋ยวเราต้อง ปักท็อตเยอะๆกว่านี้
โซแซดมากเลยวันนี้เป็นนี่โอ้ติดโอ้ช่วยด้วย ไม่ใช่เอาเลย
อ่ะ
Enderman นี่คือเราถ้าเราไม่มองตาเขานะแม่งก็จะไม่ทำร้ายเราใช่ไหม
ตัวไม่ใช่ตาตัว
ต่อตัว
หัว
ไม่น่า อุ้ยอุ้ย
ต้องมองเท้าใช่ไหม
อุ้ยมาแล้วเว้ยเราสามารถขังมันได้ไหมขังได้ปะ
เฮ้ยได้แล้วที่ยอสีเขียวนะ
ขังได้ปะ เฮ้ยช่วยด้วย <laughs> ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยมาดูดิ
นะ ไหน
ดูข้างๆผมดิ เห็นปะ เห็นไหมเนี่ยทุกคนเฮ้ย
จะตายเออโอ้ฟิวมาตีหน่อยฟิวอ้าจะ
กูก็
นะ
ตายแล้ว
เป็นไรเป็นไร
ตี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 
กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน
ตีมันดิ
มีเด็กมาฟิวเด็กมาเห็นเด็กไหมบอกแล้ว
เห็นแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ตาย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 
กลับมาก่อนกลับมาก่อนขวานวะขวานมีแล้ว
ตีก่อนตีก่อนฟิวอู้ตีก่อนตีก่อน
เท่าไหร่วะเนี่ย
โอ้สเกลยิงสเกลยิง
ชิบหายละ
เอามัน
ตายละ
โอ้ยโอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยตาย
เฮ้ยเดี๋ยวช่วยด้วย
โอ้ยอย่าเพิ่งดิ Enderman อยู่หน้าบ้านแล้ว skele ด้วยอุ้ยอุ้ยขยะฟิวฟิวฟิวเปิดทำไมเนี่ยพี่ก็
เฮ้ยเดี๋ยว Enderman โอ้โห
ของเอาของ
วันนี้มีของตีอ่ะเดี๋ยวตี
เฮ้ยมีดาบว่ะมีดาบมีดาบ
โอ้โหเสียง
ใครคาบดาบมาวะ อู้ วับไปไหนแล้วอ่ะ
อู้สองด้านสองด้านโอ้โหเต็มเลย
อู้เดี๋ยว นายใช้โล่ดิทุกคนเราไม่มีโล่หลบหลบหลบ
ไม่ผมเหลือรอดเดียวไง
เปิดประตูให้นาย
หลบก่อนหลบก่อนดิหลบก่อนดิ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้โหมันเข้ามาแล้วตัวนึงเดี๋ยวเพิ่งเกี่ยว
อะไรมันจะขนาดนั้น
มันไม่แรงโอเคตายแล้ว เดี๋ยวสิ โอ้
เดี๋ยวผมไม่มีอาวุธ
โอ้
มีแต่โล่
โอ้ เดี๋ยววะกลับเข้ามาบ้านก่อนEnderman ด้วยอ่ะ
หนีอยู่หลังบ้าน
จัดการ Enderman ก่อนดิ อู้ฟิวฟิวอย่าขวางนี่อย่าขวางเอาไว้อันนึงพอนะ
ลองล็อกบ้านหาย
เฮ้ยอย่าไว้อันนึงเอาอันนึงพอเดี๋ยวมันเข้ามาเรียบร้อย
โอ้ยตาย
เอาเลยเรียบร้อยอุ้ย
อ้าวเฮ้ยไม่สต
โอ้ creeper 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 ถอยถอยถอยออกจากบ้านถอย
creeper
ตีคะแนนตีก่อน เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง
กดตีค้าง มันจะกระเด็นถ้าตีค้าง
โอเคเรียบร้อย
ศูนย์รวม
สไปเดอร์
โอเค
แมน
เรียบร้อย โอ้
โอ้ เกือบตายเกือบหาย
โอเค เดี๋ยว part นี้พวกเราก็ต้องแบบจากลาไปก่อนนะครับเพราะว่า20 นาทีเหมือนเดิมอย่างที่บอกนะครับโอเคก็
นะ
bye bye กันหน่อยนะครับทุกคนครับ
บ๊ายบายครับ
โอเคครับพบกันครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งรีบไปไหนชอบคลิปนี้ใช่ไหมล่ะง่ายเลยครับกดติดตาม มองไปทางขวากดไลค์ ไปข้างล่างเลยครับกดแชร์แสดงความคิดเห็นให้เพื่อนๆได้รู้เลยครับ จากนั้นกดโฟลว์ไปที่ Facebook ขอบคุณทุกคนมากนะครับ